สนับสนุนโดยใสปิ๊ง สูตรรวยเงินล้านสถานทุ่ง ย่อยฟาง สร้างปุ๋ยกำจัดวัชพืช ต้องใสปิ๊ง ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากแม็กซาโก้
สวัสดีครับผมกุ๊กไพฑูรย์พลเยี่ยมนะครับเป็น หัวหน้ากุ๊กที่ร้านปอปลาจุ่มนี่นะครับ วันนี้เราจะมา ประกอบอาหารนะครับ สามรายการนะครับวันนี้มี ปลาจุ่มนะครับแล้วก็ ปลาช่อนลุยสวน แล้วก็สุดท้ายก็จะมี ยำปลาลวกครับ ต่อไปนี้เราจะมา ทำ ปลาช่อนสมุนไพรครับเรามาเตรียมแล่เนื้อปลานะครับ เป็นปลาช่อนนะครับขนาดประมาณ6 ขีดนะครับ เอา ขอดเกล็ดออกให้หมดแล้วก็เอาครีบหลังนะครับ ครีบหลังออกแล้วก็ แทงให้ค่อนข้างลึกครับเพื่อว่าเวลาทอด จะได้สุกเร็วยิ่งขึ้นแล้วก็ กรอบนะครับ เราผ่าช่วงหลังแล้วก็ช่วงท้องครับเอาคีบช่วงท้องออกเช่นกัน แล้วก็จะทำการ แล่เป็นบั้งฮะบั้งเป็น ชิ้นๆเป็นท่อนๆเพื่อให้สุก เวลาทอดสุกเร็วยิ่งขึ้นครับ แล้วก็แทงช่วงคอนะฮะแทงช่วงคอเพราะช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ค่อนข้างหนาครับสำหรับปลาช่อนนะครับ บางทีเราทอดไปแล้วเนื้อมันสุกแต่ช่วงคอช่วงนี้มันจะไม่สุกนะครับ ครับเรียบร้อยครับ แล้วคราวนี้ก็จะนำไปทอดนะครับ คราวนี้เราก็จะทำการทอดนะครับในน้ำมันที่ร้อนปานกลางนะครับ ทอดลงไปครับ ครับคราวนี้เราก็เอาปลาลงมาทอดก็รอประมาณสัก 7 ถึง 8 นาทีนะครับเพื่อปลาก็จะได้สุก เหลืองกรอบครับ ครับต่อไปเราก็จะมาทำ เนื้อปลาจุ่มนะครับเราจะใช้ปลานิลนะครับขนาดน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ7 ขีดนะครับตัวขนาดนี้ เราก็จะแล่เนื้อออกมาครับ เราจะใช้เฉพาะเนื้อนะครับแล่เนื้อ แล่เอาแต่เนื้อสองด้านนะครับ ตัดเนื้อออกมาครับ1 ซีกครับ แล้วอีก1 ซีกก็จะแล่เช่นเดียวกันครับ แล้วคราวนี้เราก็นำลงไปล้างในน้ำนะครับ ในน้ำสะอาด เพื่อให้ สิ่งสกปรกในท้องในอะไรก็ให้มันสะอาดครับ แล้วก็ตัดส่วนกลางทิ้งไปส่วนกลางคือกระดูกคือก้างนะครับ ตัดช่วงคอออก เรา จัดวาง ก้างปลาและหัวปลานะครับใส่จานเพื่อว่าจะได้เรียงเนื้อปลาตรงนี้ต่อไปครับ หลังจากที่เราล้างเนื้อปลาออกมาแล้ว ครับ เรามาตัดช่วงพุงนะฮะช่วงท้อง วางลงไปครับ แล้วก็ตัดช่วงก้างที่อยู่ ข้างลำตัวนะฮะตัดทิ้งไป นะครับ แล้วก็แล่เนื้อออกมา ตัดช่วงท้อง ของทั้งสองด้านเลยนะครับ แล้วก็ก้างตัดก้างออกไป ให้มีแต่เนื้อล้วนๆครับ ช่วงบนสุดนี้เราจะไม่ใช้นะครับเพราะก้างจะค่อนข้างเยอะฮะเราก็จะ ตัดทิ้งออกไป แล้วก็แล่เอาแต่เนื้อออกมา แล้วก็มาวางทับ นะครับ วางทับในจานอย่างนี้นะครับ แล้วก็อีก ซีกหนึ่ง ทำเช่นเดียวกันครับ เพื่อเวลาทานก็จะได้สะดวกในเวลาทานนะครับ แล้วเราก็จัดให้สวยงามครับ แต่งนิดนึงเพื่อให้สวยงาม ครับ เนื้อปลาหนึ่งตัวก็จะได้มา อย่างนี้ครับ ต่อไปเราก็หลังจากที่เราทำเนื้อปลาเสร็จแล้วนะครับเมนูนี้เรียกว่า ยำปลาลวกนะครับ เราก็จะใช้น้ำสต๊อกไก่นะครับนำมาลวก เปิดไฟให้ร้อนนะครับ ร้อนสักครู่แล้วเราก็จะนำเนื้อปลาลงมาลวกครับ ครับพอน้ำเริ่มเดือดนะครับเราก็จะใส่เนื้อปลาลงไปนะครับลวกประมาณ สัก1 นาทีนะครับเพื่อจะไม่ให้เนื้อปลาเละไปแล้วก็ การ ลวกใน น้ำเดือดก็จะทำให้ปลาไม่คาวนะครับแล้วก็เนื้อปลาก็จะรสชาติดีฮะหวาน นะครับ ต่อไปเราจะมาทำน้ำยำนะครับสำหรับยำปลาลวกนะครับ ขั้นตอนที่1นะครับเราจะใช้กระเทียมสับนะครับ กระเทียมสับลงไปในหม้อยำนะครับ ต่อไปก็จะเป็นพริกซอยนะครับขั้นตอนต่อไปพริกซอย นะครับ ใช้ผักชีนะครับทั้งต้นนะครับทั้งต้นทั้งรากใช้ผักชีลงไป ต่อมาก็จะเป็น น้ำปลาครับ น้ำปลา น้ำกระเทียมดองครับผม น้ำมะนาว ครับ ก็จะเป็นน้ำเชื่อมนะครับ เพื่อเพิ่มรสชาตินิดหน่อยครับ แล้วก็จะมาผสมนะครับ คนให้เข้ากันครับ คนให้เข้ากันแล้วก็นำไปราดบนเนื้อปลาที่เรา จัดวางบนจานครับ เรียบร้อยครับ ครับต่อไปนี้เราจะมาทำน้ำยำราดตัวปลาช่อนทอดลุยสวนนะครับ เรานำปลาที่ทอดแล้วลงมาจัดวางใส่จานนะครับแล้วก็จะทำน้ำยำครับ น้ำยำก็จะมีน้ำพริกเผานะครับ1ถ้วย ลงในหม้อนะครับ น้ำพริกเผา ตามด้วยน้ำกระเทียมดอง ครับครึ่งถ้วยครับ น้ำปลาครับน้ำปลาตามลงไป น้ำเชื่อมครับ น้ำเชื่อม ปรุงให้รสชาติหวานนิดหน่อยครับ แล้วก็ขาดไม่ได้คือน้ำมะนาวครับ น้ำมะนาว คนให้เข้ากันก่อนนะครับ คนให้ น้ำพริกเผา ละลายออกมา จะไม่จับเป็นก้อนนะครับ น้ำพริกเผา ต่อไปก็จะตามด้วยครับพริกซอยครับ พริกซอย หอมแดงครับหอมแดงซอย ครับ ผักชีฝรั่งครับ ผักชีฝรั่งซอย แล้วก็สุดท้ายก็ใบมะกรูดครับ และที่ขาดไม่ได้คือตะไคร้ซอยครับ สุดท้ายคือตะไคร้ซอย คนให้เข้ากันให้ เข้ากันดีนะครับแล้วก็นำมาราดบนตัวปลาครับ เอาขาดอีกอย่างนะครับ ก็จะเป็นนมสดนะครับ นมสดอย่าง นำมาราดบนตัวปลาครับ หลังจากเราราดบนตัวปลาแล้วนะครับเราก็จะใช้ พริกนะครับพริกทอด นำมาโรยบนตัวปลา พร้อมทั้ง ใบมะกรูดทอดครับ ครับเมนูนี้ ปลาช่อนลุยสวนครับเสร็จเรียบร้อยครับ ครับคราวนี้แล้วก็อาหารทั้งหมด ของเรา3เมนูนะครับพร้อมที่จะเสิร์ฟครับ